สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้กับคอนเทนต์ เรื่องของการปลูกป่านะครับเพื่อขายคาร์บอนเครดิต หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าคาร์บอนเครดิตนะครับคาร์บอนเครดิตคือ สิทธิ์ที่ได้จากหรือ ได้จากการ ดูดซับค่าคาร์บอนเครดิตนะครับมีการประเมินยังไงนะครับเขาเอาปริมาตรของเนื้อไม้แล้วก็แล้วก็ชนิดของไม้นะครับเป็นหลักอย่างเช่นอยู่ด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นเป็นต้นมะฮอกกานีนะครับมีค่าดูดซับอยู่ที่ห้าเท่านะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วต้นไม้ หลักๆเลยจะอยู่ประมาณสี่เท่านะค่าดูดซับคาร์บอนเครดิตนะครับแต่มีอยู่แค่สิบเอ็ดชนิดที่ได้ห้าเท่านะมีผมจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่ายางนาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ ค่าดูดซับสี่เท่า นะครับแต่ว่าผมชอบต้นยางนาเพราะว่า หนึ่งเขา ทนแล้งนะครับโตเร็วแล้วก็ได้เก็บเห็ดด้วยอันนี้ผมชอบนะครับผมปลูกไว้ประมาณสัก เก้าต้นที่เก้าที่สิบต้นอยู่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมที่จะปลูกนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับผมปลูกเก้าต้นแล้วก็ปลูกต้นที่สิบ ให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยนะครับแล้วก็ช่วยในการ ลด โลกร้อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องคาร์บอนเครดิตผม ให้ทุกท่านเข้ามาสอบถามดีกว่าเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้นะครับเพราะว่าพูด เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับข้อดีของการปลูกป่า นอกจากจะได้เป็นการเก็บเห็ดนะครับ ช่วยให้ร่มเย็นด้วยเอาไม้ไปทำบ้านทำ สิ่งปลูกสร้างได้ก็ก็คือเรื่องของการขายคาร์บอนเครดิตสมมุติว่าต้นด้านหน้าคุณผู้ชมผมปลูกมาประมาณสามปี ไม้หน้าประมาณห้านิ้วกว่าหกนิ้วนะครับวัดรอบได้ประมาณสักเกือบสี่สิบเซนเลย ถ้าเกิดครบห้าปีตามที่เขากำหนดขายได้เนี่ยต้นนี้จะมีมูลค่าอยู่ประมาณสัก สองร้อยบาทสมมติผมตีสองร้อยบาทสมมติถ้าผมมีอยู่ประมาณ ห้าร้อยต้นนะครับเราขายต่อปีเป็นคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อปีเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ เก้าพัน อันนี้คือต่อปีนะครับเราเฉลี่ยมาเป็นเดือนคือเดือนละ เก้าพัน การขายเนี่ยไม่ได้ตัดต้นไม้ไป ขายปีต่อปีปีหน้าใหญ่กว่านี้ก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับปีที่ห้าปีที่หกปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้าที่สิบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆสูงเรื่อยๆนะครับยิ่งโตยิ่งใหญ่ยิ่งสูงยิ่งได้เยอะนะครับบางต้นน่ะ ต้นไม้อายุเป็นร้อยปีได้เป็นหลักหมื่นเลยนะครับถ้าคนไม่เห็นคุณค่าก็ลองศึกษาดูนะครับหรือจะเข้ามาสอบถามที่เพจฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากขาย นะครับไม่รู้ว่ามีมูลค่ายังไงอยากประเมินราคาต้นไม้จากการขายคาร์บอนเครดิต ก็ยินดีมาแลกเปลี่ยนกันนะครับตอนนี้มีการซื้อขายจริงได้เงินจริงแล้วด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องที่ เป็นเรื่องหลอกลวงหรือไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องไกลตัวแล้วนะครับ วันนี้ผมจะขอตัวทุกท่านไปปลูกต้นไม้ของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สาระดีๆฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ